มึงชนเลยนะรู้ป่ะเข้าไปชนทางซ้ายทางซ้ายชน
เลนขวาพี่
ชนชนซ้ายอยู่ซ้ายแล้วมึงก็ไปไปอยู่ตรงไอ้ทางขึ้นอ่ะทางขึ้นอ่ะทางขึ้นอ่ะปะ ลงตรงทางขึ้นอ่ะถนนดินอ่ะ
ใช่
ใช่ใช่ใช่ทางขึ้นดินนะซ้ายมือปะ บอส บอสไป
ซ้ายไปดิซ้ายไม่หรอทำไมออกขวา
ซ้ายซ้ายไปเลยไปซ้าย ทะลุไปซ้ายทะลุไป ทะลุมาทะลุมาทะลุมา ทะลุไม่ถึงก็ลงเลยทะลุไม่ถึงก็ลงเลย
ลงป้ายลงป้ายจบลงป้ายลงป้ายเลย
อย่าเพิ่งไปบัมนะอย่าเพิ่งไปบัมรอก่อนรอก่อน
อ่ะชนป้ายชนป้ายชนป้าย
ดำนั้นพวกมันเหรอ
ป้ายเขียวนะที่ดูสองคนนะ
ป้ายทางที่เรามานะมารวมมารวมมารวม
ปักได้ปักก่อนเลยปักได้ปักก่อนเลย
กูจะกูจะปักปักข้างนะ
เดี๋ยวลงเดี๋ยวลงเดี๋ยวลงเดี๋ยว
ปืนห้าตกปืนห้าตกนะปืนเขาสีดำหมดเลย
ปืนปืนปืนตกปืนมาตกหนึ่งปืนมาตกหนึ่งปืนมาตกหนึ่ง
ชวนไปหาเอาศพมา เดี๋ยวกูเองเอาตรงศพออกอย่างเงี้ย มาขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมา
ปืนเอาหน่อยเอาหน่อย
พี่จะยิงใจเย็น
รีซอหน่อย
นี่นี่จับเลยจับเลย
เฮ้ยเพื่อนมีเพื่อนเอาแล้วไปเลยเราไปเลยไปเลยไปเลยเพื่อนมีเพื่อนเอาแล้ว ยิงยิงให้ต๊อดยิงให้ต๊อดยิงให้ต๊อดหน่อยยิงให้ต๊อดหน่อยสวย
ไม่ได้รถคันนั้นเอาเอาศพออกชวน
ได้ผมจัดการเองพี่มีมีอยู่
ไปไปเข้าไปข้างในเข้าไปข้างในเลยในนู้นในนู้นในนู้นเฮ้ยเพื่อนจะเอาโดนเอาศพออกนะ ไอ้บอส
ฝั่งไหนฝั่งไหน
ฝั่งบ้านบ้านมันบ้านมันบ้านมัน
ไปรถอ่ะนี่นะรถแดง
ขอซ่อมขอซ่อมนิดนึงพี่
อ้อมไกลหน่อยนะบอสมึงก็ไปทางซ้ายเลย
ไปเล่นเลยเอาไปเอา
ลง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  ไปไปเล่นไปเล่น
กูลงกูลงกูลงกลับไปเล่นไฟกลับไปเล่นไฟได้กลับไปเล่นไฟได้กลับไปเล่นไฟได้ปักไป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 
ปักปักปัก
เพื่อนหน่อยหลับไฟเขา
กลับไปเล่นไฟได้น้องกลับไปเล่น
ไอ้บอสบอสทางซ้ายเพื่อนโดนบอส
พี่เกต
ไปแล้วหน่อยพี่เกตมาหลับไฟแล้วหน่อยมันเอาศพเพื่อนเราอยู่
หลังไฟเราลืมหลังไฟมัน
หลังไฟมันหลังไฟมันหลังไฟมันด้วย
ไปชุบเพื่อน
ศพพี่พี่
ไปเล่นเลยไปเล่นเลยไปเล่นเลยน้องไปเล่น
เขาดึงนะเขาดึงไปนะ เขาดึงไปนะไม่นิด
แต่ขึ้นมาหน่อยกูโดนสามอยู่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 
ไป กูจะตายนะกูจะตาย
ไล่ปิดตัวชุบปิดตัวชุบปิดตัวชุบ
กูตายนะข้างหลังสองคนนะ
ชุบชุบ
กูจะตายนะผู้หญิงสามกูนะ
ดันไปดัน สวยสวยขึ้นมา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  นู่นเพื่อนเอาออกไปเอาเพื่อนมาซ้ายมือ ไปเอาเพื่อนมาซ้ายมือ
ออกก่อนออกก่อน
มันบนเขาฝั่งซ้ายฝั่งซ้ายฝั่งซ้ายสีแดงสีแดงสีแดงขึ้นไปขึ้นไปพี่เกตขึ้นมาพี่เกต
ไปทะลุไปทะลุไป
รถมันเดินรถมัน
เดี๋ยวพี่จะส่งหัวพี่ขึ้นเขาพี่บอกบอก
ไม่ใช่กูตกไอ้สัตว์
ที่ผ่าน
ระวังระวังระวังสวยเพื่อนเรามา สวยสวยปืนเรามาตรงเนี้ยเล่นได้เล่นได้เล่นได้ เดี๋ยวกูไปเรียกให้เดี๋ยวกูไปเรียกให้เดี๋ยวกูไปเรียกให้ เดี๋ยวกูไปเรียกเพื่อนมาให้
พี่บอกขึ้นรถพี่พี่ต้องเอาพี่บอก
มาหลังหน่อยมามาเคลียร์หลังให้หน่อย
ปืนปืนมีปืนนะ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 ระวังระวัง
โก้โก้กลางไฟปืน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 อยู่รถแดงรถแดงรถแดงปิดตัวชุบหน่อยปิดตัวชุบหน่อยรถแดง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 เขาชุบเยอะรถแดงเขาชุบเยอะเขาชุบเยอะเขาชุบแดง
กลับไปเล่นตรงกลางนี่กลับไปเล่นตรงกลางนี่กลับไปเล่นตรงกลาง
กูโดนยิงนะกูโดนยิง
ปืนไหนดิโฟกัสปืนหาเพื่อนเลยหาเพื่อนเลยดิหาเพื่อนเลยดิหาเพื่อนเลยหาเพื่อนเลยหาเพื่อนเลยเด้สั่งหาเพื่อนเลยเด้หาเพื่อนเลยหมดหาเพื่อนเลยหมด
ตาม
มึงกลับมากลางไฟมึงกลับมากลางไฟฟังเสียงกู
ไม่ได้
มึงกลับมากลางไฟ
ไหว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 กูโดนซ้ำกูโดนซ้ำ
ระวังหลังระวังหลัง
เลกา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 ลีดาลีดาหาเพื่อนเลยหาเพื่อนเลยเด้หาเพื่อนเลยเด้หาเพื่อนเลยเด้สั่งหาเพื่อนเลยเด้
ชุบไปชุบ
เบ่งให้เบ่งให้หาเพื่อนเลย
ไหวไหวไหว
ไม่ไม่พี่เก็ต
เอาเพื่อนกลางไฟ
หาเพื่อนเลยกาด้วยหาเพื่อนเลยกาด้วยดูเลยเดี๋ยวหาเพื่อนเลยกาด้วยปิดให้หมดมึงมาให้หมดเอาศพเขาไปทิ้งด้วย
เอาเพื่อนกลางไฟหน่อยเอาเพื่อนกลางไฟหน่อยเอาเพื่อนกลางไฟหน่อย
ให้กูตาย
พี่เยอะเขาเยอะเขาเยอะพี่ชุบมาหน่อยเขาเยอะเขาเยอะเขาเยอะ
สวยเอาไปไกลเอาไปไกล เดี๋ยวขันให้เดี๋ยวขันให้
ภาพไม่ต
รอก่อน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 
เฮ้ยซ้ายบอลมองซ้ายน้องชาย ยิง บอลยิง
ยิงให้โดนยิงให้โดน
สวย
เอาปืนนี้เอาปืนนี้เอาปืนนี้เพื่อนเอาปืนนี้
สวย
หน่อยแล้วเล่นแยกอ่ะตรงเนี้ยตรงเนี้ยเล่นแยกตรงนี้เล่นแยก
มึงต้องเดินไปบ้านเขาให้หมดเลยมึงต้องเดินไปบ้านเขาเฮ้ยเพื่อนเราเพื่อนเราอยู่ฝั่งนู้นเพื่อนเราอยู่ฝั่งนู้นฟังเสียงกูดิเพื่อนเราอยู่ฝั่งนู้น
กลับมา
แล้วเป็นคุยอะไร
ไหวไหวไหว
มึงก็ฟังกูมึงไป
ทะลุไปทะลุไปบ้านทะลุไปบ้านมันทะลุไปบ้านตามมาตามมา ทะลุไปเอาเพื่อนทะลุไปเอาเพื่อน
มาหน่อย มาเชื่อข้างหลังหน่อย
เฮ้ยทะลุไปเอาเพื่อนก่อนเพื่อนโดนกาก
เฮ้ยเฮียนี่ยิ้ม
ทะลุไปทะลุไปตัวเองไม่ต้องเล่นไม่ต้องเล่นทะลุไปทะลุไปเอาศพทะลุไปเอาศพไม่ต้องเล่นตัวเองไปเอาทะลุไปเอาเพื่อน
โอเค
เอาปืนเอาปืนยิงปืนยิงยิงยิง
ทะลุไปทะลุไปเอาศพ
ดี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 กูแทงฟรีกูแทงฟรีกูแทงฟรี
ไปชุบเพื่อนดิชุบเพื่อนไม่เล่นไม่เล่นชุบ
มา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 เร็ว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 
ชุบให้หมดชุบให้หมด
ไปไปไป
ไปเพื่อนเราไกลไปไกลๆผม
ชุบเพื่อนต่อดิชุบเพื่อนต่อดิกือละกือละกือละชุบเพื่อนต่อดิ
ช่วยเปียชุบ
เกตระวัง
ชุบให้หมด
ตอนแรกจะตามไปชุบ
บนเขาบนเขาบนเขาเด้เอาบนเขาเด้ไปเอาบนเขาเด้ไปเอาบนเขาเด้ไปเอาบนเขาเด้สัตว์ไปเอาบนเขาเด้สัตว์มึงเก่าหรือเล็กดีสัตว์จบไม่หลงตีต่อไอ้เหี้ย
ไอ้เปียกไอ้สัตว์จบจบนี่ตีต่อยอะไร มา
พี่สาวขอโทษครับพี่สาวขอโทษครับขอโทษครับ
เบิร์ดเลยเบิร์ดเลยเบิร์ดเลยเบิร์ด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 
เบิร์ดเบิร์ดวันมันว่างเบิร์ดวันมันว่าง
ไปไหนโอ้งูเกินนี่
สวยมากครับพี่ลิสสวยมากครับพี่ลิส
เกมเกยิงยิงตัวนี้หน่อย
เอ้ยยิงยิงยิง
ไอ้ไอ้ขอขอสามคนมาเอาศพหน่อยขอสามคนทิ้งทิ้งศพแล้วก็
เอาเอาเอา
มามา
ศพไปเดี๋ยวไปกับพี่เก๊ก็
จอนเอาศพทิ้งแล้วก็ขึ้นขึ้นรถกับพี่ไป
โอเคโอเคพี่
โอ้แกนานจัดเลย
เออขึ้นเลยขึ้นปะขึ้น
อ๋อคืออะไร
รอรอกัน
พี่ขึ้นมันวิ่งหนีขึ้นเขาขวาไปอ่ะปืน
โอเคได้
เฮ้ยมีคนเด้งศพอ๋อไม่ใช่หรือว่ามีคนเด้งศพในภู
เฮ้ยมันไปไม่ได้ไหมพี่
จริงอ่ะ ที่นี่มันไม่เหมือนที่นู่นหรอ อ่ะนั่นนั่นวิ่งตามกูมาวิ่งตามกูมามานี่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 
โอ้นาย
หมดย่างพี่เกตตรงนั้น
หมดแล้ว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  ตัวไหนตัวปืนอ่ะ พี เอ็ม พี มันยังไม่หมดอีกวะนานจังวะ
นี่นี่ผมกับผมพี่ตัวนี้เลยปืนห้า
โอเคเอาตัวนี้
พี่ปืนไหม
ไม่รู้เหมือนกันนะไม่จบเลย
ไม้มีด
เชียวหันรถ
หายแดกแล้ว
แล้วหลุดไป
รถคันไหนหลุดก็ถ่ายด้วยนะ
รถหลุดรถหลุดอีกแล้ว
ถ่ายด้วย
รถผมแม่
ไอ้ได้มากี่ศพอ่ะตัวเองได้นับยัง
ไม่รู้อะ
ไม่รู้มันยัง
รถหายไปไหนไม่รู้พี่พารถได้ปะ
ป่ะป่ะขึ้นเลย
ไปไป reset เลยครับ reset เลยครับ reset เลยครับพี่เชลชูมาก
อ่ะ
ไหนวะ
พี่เกต
อ่ะว่าไงว่าไง
ไอเปียกมันเสียสติมันไปบอกเขาว่า
จบ
จบนี่เดี๋ยวมึงตีกับกูต่อได้นะ
หาหาหาทำไอ้เหี้ย
เหี้ย
เออ
ไม่ไหวนะเขาเล่นปืนเต็มชิบหาย
หนึ่งเหลือศพหนึ่งเหลือศพหนึ่ง
ใช่เดี๋ยวเขาเล่นปืนเต็มแบบมึงโดนล่ารอยยิ้มอ่ะ
เฮ้ยข้างหลังเหมือนมีอยู่ศพหนึ่งอ่ะใครอ่ะหรอดูเพื่อนอยู่อ่ะ
ศพหนึ่งนะเหลือศพหนึ่งใครใครไม่มีศพมามาศพไม่ดีเหลือ
อ่ะฟังฟังฟังนะฟังนะเมื่อกี้เนี้ยใคร
ไง
เมื่อกี้นี้ใครเอาศพไปทิ้งไหนมึงอย่าลืมเมื่อกี้เนี้ยอย่าลืม
ในไฟเนี่ยเหลือหนึ่งศพเนี่ยในไฟน่ะ
ไอ้เมฆไอ้คีโร่วิ่งอยู่น่ะ
เส้นนี่วะ
ยังไม่มีศพ
ผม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 
ไอ้ไป refresh ก่อนไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไป refresh ก่อน refresh ของไอ้เลเบลเหมือนเดิม แล้วอย่าเพิ่งออก
กบแลกมากบแลกมากบน้องแลกมา
เหลือศพนึงเนี่ย
ไอ้รถรถมึงชัวร์ใช่ไหมไม่ได้หลุดนะไอเจ
ไม่ไม่มันจะหลุดได้ไงพี่มันอยู่ในทางไฟเลยอ่ะแบบทิมเลยอ่ะอยู่แบบ
พี่ได้อีกแล้วพี่ได้พี่ได้รถอีกแล้วพี่ได้นีออนอีกแล้ว
ดูดิข้างหลังดูดิ
ไหนในวอลขาดสองเนี่ยใครเนี่ย
ผมขับสีแดง
นีออนสีอะไรวะ
ไอ้ไอ้มันวิ่งอยู่ที่พื้นสองคน
นีออนแดงผมได้นีออนแดง
วันครบนะ
ตรงไหน
พี่ใครถ่ายได้เนี่ยไม่ใช่นะ
ไม่ไม่พวกเราพวกเราพวกเรา
พี่พี่เราเกียร์เราทิมกลางไฟเลยใช่ไหม
พี่แต่พี่ตัดสินใจพลาดนะพี่จอนเมื่อกี้พี่ต้องยิงพี่ต้องห้าม
ใช่พี่พี่ที่ยิงก่อนเว้ยพี่ชุบสองเลยพี่นะ
โดนปิดสองเลย
ของพี่เกิดนี่ของพี่ไม่ไม่ตายนะ
เข้าใจแต่ว่าถึงว่า
โอ้ผมอยากอุ้มสาม
พี่เล่นปืนไง
พี่ชัวร์
อุ้มเหมือมาไง
แค่บอกไงมันมันจำกัด
อยากไปพี่บ้างได้ไหมล่ะ
อะไรนะ
ไหวไหมสามเคสอะ
ไม่เอาไม่ไหวน้องอย่าเลย ไปเจอ
ถ้าพี่ชายเป็นผมมาเกิดแล้ว